สวัสดีจ้า มื้อนี้มาหาหน่อไม้เนาะจ้ะ นี่ป่าหน่อไม้ทั้งเบิดเลยเนาะจ้ะนี่ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เนาะจ้ะ กอไผ่ เฮ้ย แต่สะออนเนาะจ้ะ นี่มาเบิ่ง เอ้ย นั่งตัดจั่งซี้เลยบ่
แม่นโพด
โอ้ ยกโชว์ดู โอ้ นี่จ้ะ เบิ่งหน่อไม้
เหมือนบ้านตัวเอง
ป๊าด
สวย
สวยสวย
สวย
นี่อะจ้ะ นี่กำลังขึ้นเนาะจ้ะนี่ อันน้อยๆ จั่งซี้บ่เอาดอกเนาะจ้ะนี่ ปล่อยมันใหญ่ซะ
ปล่อยมันใหญ่จักหน่อย
มันหลายโพดไหมจ้ะ บ่รู้สิเอาอันใดแน่ มันหลายโพดเนาะ นี่
เอาขนาดพอกิน
อันนี้ก็น่าจะได้อยู่เนาะนี่ นี่ หน่อนี่ อ้วนๆ นี่ หน่อนี่อะ
นั่นน่ะกำลังได้นะ
เออ ปัด ปัด มันหลายเนาะจ้ะ นี่หน่อหนึ่งเด้อนี่ อันน้อยๆ จั่งซี้บ่เอาเนาะจ้ะ นี่ นี่ ส่ำนี่บ่เอา เอาอันใหญ่ไปโลด อันนี้ก็เกือบแก่แล้ว
เจ้านายพามาปลูกไว้
บ่มีไผมาเก็บเนาะจ้ะ มันหลายโพดจ้ะ เป็นสวนส่วนโตเนาะจ้ะ ส่วนโตของไอ้นายหัว เพิ่นก็บ่ได้เก็บเนาะจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพุ้นน่ะ ซึบลึบอยู่ นี่ บ่หิ้วกะกล้ามานำ
โอ้ย มันเริ่มบินแล้วเด้
บินก็ไม่เอา พามาดูเฉยๆ ตรงนั้นน่ะ สองอ้วนน่ะ
วันอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาเอา
โอ้
เสียดาย
นี่ สองอันนี้ได้นะ หรือว่ามันสั้นเกิน
เอาที่จำเป็น ที่ขนาดกำลังกินพอ ขนาดนี้กำลังกินได้สามหน่อ
โอ้
นี่มันบินแล้วนี่
นี่จ้ะ
อาทิตย์ที่แล้วมันสวย
อาทิตย์ที่แล้ว
หนึ่ง สอง สาม
หลายล้นกระสอบก็เลยบ่ได้เอาไปจ้ะ ก็เลยบ่เก็บเนาะ โอ้ย เสียดายค่ะ มันอ้วนๆ
มันเริ่มละ
โอ้
เริ่มจะบินละ นู่นข้างในยัง
พุ้นน่ะ
งอนี่เพียบ
กอนี่ก็ว่านะ
กอนี่
หลายหลาย
กอนี่เพียบ
มีแต่อันอ้วนๆ นะจ๊ะ พามา รถกระบะสองคัน ก็น่าจะเก็บบ่พอนะจ๊ะ มันสวนมันหลาย หลายคักจ้ะ อันนี้แค่มาบ่กี่กอหนึ่งเนาะ อยู่ในแฮงหลาย บางกอมันอยู่ในป่าหลาย เฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะ พุ้น พุ้น เต็มจ้ะ พุ้น หลายคัก หลายคัก ไปดูข้างในปะ ไม่ต้องเข้าดอก มันฮก เอ้ย ก็ไปตรงอื่น นี่จ้ะ มาแป๊บเดียว เก็บได้บักหลายหนึ่งจ้ะ คันมีทางใดรับซื้อเนาะจ้ะ ก็อยากจะขายเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าทางใดรับซื้อบ่จ้ะ ทักมาบอกได้เด้อจ้ะ คันมีคนรับซื้อหน่อไม้แบบนี้ หน่อใหญ่ๆ แบบนี้แหมจ้ะ ทักมาบอกได้เด้อจ้ะ มันมีหลายคักจ้ะ
มักแนวนี้แหละ มักแนวหาแต่บ่มักเฮ็ด
นี่จ้ะ
มักหาแต่บ่มักเฮ็ด
เอาบ่หน่อนี่
บ่
น้อยโพดบ่
น้อยโพด
ไม่เอา
เอาหน่วยให้มัน
ตัวเลือกหลายเนาะ ปะ เฮาหาเลาะเล่น
พอๆ กัน ให้มันขนาดมันพอๆ กัน มันจะได้สวย
ขับรถไปข้างในปะ
เดี๋ยวๆ
โอ้ย
ไปรอทางพุ้นก่อนนะ
นี่จ้ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เหมือนฝนจะตกแต่หั้นบ่ตกเนาะจ้ะ ลมเย็นดีอะจ้ะ โอ้ ข้างล่างพุ้น บ่ต้องไปเอาดอก มันลงไปยากไหม แล้วจะเดินมาเฮ็ดหยัง บอกว่าไปหาหม่องอื่นเยอะแยะ
ฮู้แล้วก็มาเบิ่งอยู่นะ
ย่างเลาะเล่นซื่อๆ
ฝนมันตก
ไปจ้ะ เฮาไปหาข้างในต่อนะจ๊ะ เบิ่งจ้ะ ทางมาหาหน่อไม้อะ ขี่รถบุกเข้ามาโลดเด้ อันนี้ก็เลย
ทางอยู่ทางนี้นะ
มันมองบ่เห็นน่ะ นู่นเฮาก็ไปทางลานกว้างๆอะ หม่องฮกๆ ก็สิไปเฮ็ดหยัง คันขี่เข้ามาหาเที่ยตกหลุมตกร่องเนาะ
เลี้ยวขวาก่อน
ว้าย งึดนำคนขับรถเด้บัดนี้จ้ะ เบิ่ง บ่ อยู่ซอยใด บ่ได้ บ่ได้ ไปทางพุ้น เอ้ย ทางดีๆ ก็มี บ่ไป ไปเลย ขึ้นรถ
ดัน ดัน ดัน
ได้ลงคือเก่าแล้วจ้ะ
<laughs>
ก็ละงึดหลายเว้ย โอ้ย หญ้าฮกปานนี้ก็ยังลุยเข้ามาอยู่ หน่อไม้บ่อึดบ่อยาก โอ้ เหยียบไม้ เออ เนี่ย ทางมันดีเนี่ย มานี่ นี่ นี่ กอหน่อไม้บ่อึดบ่อยากจ้ะนี่ เยอะแยะ พุ้น ไปหาทางในพุ้นก็ได้
จอดตรงนี้ก่อนก็ได้ ทางพุ้นทันได้หา
จอดฮ่มก็ได้
เออ นี่ก็ฮ่มมาเนี่ย
นั่งหาอยู่รถเด้อพุ้น
เออ
หน่อน้อยๆ เพิ่นก็บ่เอาเด้อจ้ะ เพิ่นว่ามันบ่งาม
มันบ่งาม มันถ้าจะเอาหน่อก็ต้องเอาหน่อขนาดขายได้
ไปหาข้างใน มาแป๊บเดียวจะเต็มกะต่าใหญ่ๆ ละจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า